บ่คิดว่าฝันจะได้มาใช้บริการ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุภูทุกคนครับผม มื้อนี้อยู่อำเภอเสลภูมิครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม อยู่กับทีมงานวินซิ่งสลิงทองคำคือเก่า ฝากน้ำพีน้ำนองครับ รถเกี่ยวเขา รถแมคโคร อ่าติดลมตกสาตกข้องครับช่างอุ้ยช่วยได้ครับ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เก้า เก้า แปด เจ็ด บ่ขึ้นบ่เงินคือเก่าครับ เอาเว้าแล้วก็ลุยครับ
ไปเลยไปเลยยาวเลยยาวเลย
โยกไงเลย
ว่านักคนนี้มาที่เรื่องคนนี้เนี่ยนักคนเลย
ดึงไปละโยกไงเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หมุนหมุนหมุน นะครับหมุนบ่หมุนนะ
ไปไป ผมจะทาง
หมุนอยู่
โยกโยกโยกทางอยู่
พอแล้วมั้งคุณว่า ทางนี้ต้องหมุนแม่ต้องหมุนแม่
แท็กกูหมุนวะ ข้างวะ
เป็นสลิงข้าว
เอาทีมงาน ทีมงานเช็คระบบเครื่องเลย ฮะ จัดการเลยผมพอเลย เช็คระบบเครื่องติดได้แล้วมั้งนี่ ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ดึงดิบครับ เพราะว่าเครื่องจมน้ำ โอ้ลมคือแห้งแต่ ออกจากบ้านตั้งแต่ตีสามครับ
ที่ใส่กับยูสุรินเหรอยูยูสุรินเหรอพี่
ครับผมแน่นอนมั้งครับ
แน่นอนแน่นอน
โอ้
เดี๋ยวมีงานดีต่อไปไหม
ครับขอบพระคุณหลายๆครับผม ทีมงานช่างอุ้ยครับฝากน้ำพีน้ำนองครับ ไปสุหมองสุบอลครับให้ได้โทรหาครับ ไปทุกที่ที่มีทาง <laughs> ทีมงานช่างอุ้ยครับจากอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ ฝากน้ำพีน้ำนองคือเก่าครับ
ไม่ไม่ออก
ตกหลุมต่อใหม่ครับ นี่ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อย เอาเก็บของที่ ไป เดี๋ยวทีมงานช่างอุ้ยขอเก็บของครับ เสร็จสิ้นภารกิจเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋ากลับบ้านครับผม สวัสดีครับ